สวัสดีครับ ก้านกล้วยรถไถซิ่งครับผม เขากระสุกแล้วครับ เขาจะคล้องอันนี้ มันเป็นเขาให้ไว้ แต่เกี่ยวบ่ได้ ผลฝ่ายหมดเป็นใจอยู่ มันไม่มีบนวัดมันบ่มีบอนตาก อันที่เกี่ยวเป็นงวดก่อนก็ยังบ่ได้ตากอยู่ไอ้ตากยังบ่แห้งอยู่ เป็นเขาให้ครับ พันธุ์อีหยังบุ เอาน้ำเขาปลูกน้ำลุงเพิ่นมาห่วงดีอยู่ <coughs> โทษหลายๆครับ <coughs> อ่า สุกแล้วพอดีเกี่ยวละ อันนี้มัน เขาดอนแต่ว่ามันกะสิอันนั้น สุกที่หลังเขา ส่วนผลเกี่ยวแหละเพิ่นครับอันที่ส่วนผลที่เกี่ยวเขาหน้าปังนะเพิ่นเป็นใจเขาหน้าปัง เกี่ยวแต่ได้อุ้มกลัว แต่ว่าส่วนนี้เป็นข้าวเจ้าข้าวเจ้ากลาง ก็คอสิบห้า จะได้เกี่ยวบ่นี่ แล้วฝนก็มาตลอดอยู่ดอกว่า บรรยากาศดีครับ แต่ก็สิบ่งามปานใดดอก แถวนี้ ว่ามัน มันเป็นมันบ่มีน้ำเนาะว่าเป็นเขาให้ สูงก็บ่ปานใด แต่ว่าตัวนี้คักอยู่ กำลังเลยซ้ำนี่ ประมาณจักไหลวะสองไหลได้อยู่มั้ง บ่ถึงมั้ง อ่านเอาว่าสิเอา อุ้มสองอุ้มมันสิได้บ่ เกี่ยวข้าวก็บ่ได้เกี่ยวครับช่วงนี้ ฝนมันตกคุมื้อ รถก็หลายนำ ผู้ใดญาติหลายล่ะผู้นั้นได้เกี่ยว <laughs> ช่วงนี้ <laughs> แต่ข้าวดอก็สุกหลายแล้วครับ แต่ว่าคนก็ยังบ่ กล้าเกี่ยวปานใดเพราะว่าบ่มีบ่อนตาก ข้าวงามอยู่ครับ โอ้ถ้าได้จั่งซี้เบิดทุ่งน่ะมึงเอ้ย นั่นที่เข้าบ้านครับ เลยแวะมาเบิ่ง สวนจะข้าว มาเกี่ยวข้าวแล้วว่าสิมาไถปลูกอ้อยซะดอก แถวนี้แม่นเบิด พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ อัปเดตให้เบิ่ง ถ้ามันแดดถ้ามันแดดก็ว่าสิ ยองมันมื้อนี่ล่ะเกี่ยวก็ได้ อย่ามันตกมาอีกว่าพายุสิเข้าอีก แต่ข้าวมันก็สุกแล้ว